วว้าอาหารชูกำมะถุสองสองสองแดงทำทำทำผลผลิตก็ตกต่ำมีหนำสามปุ๋ยก็แพงทำเท่าไหร่ก็ได้มีคุ้มเสียพี่น้องเกษตรกรไม่ต้องปวดหัวอีกต่อไปไปใช้ โสมแดงอาหารชูกํกำลังสำหรับพืชทุกชนิดสูตรเข้มข้นสกัดจากธรรมชาติร้อยเปอร์เซนต์ช่วยให้พืชโตเร็วลดการใช้ปุ๋ยและยาฆ่าแมลงครึ่งต่อครึ่งช่วยลดต้นทุนเพิ่มพผลผลิตปลอดภัยต่อผู้ใช้ไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมโสมสมโสมแดงร้อยคำยืนยันหันคำบอกเล่ายังไม่เท่าหนึ่งครั้งที่คุณใช้เองโสมแดงคุณภาพคุ้มค่าเหนือราคาโทรศัพท์ สากัดจัดมาให้พันธุไทยเป็นสมุนไพรที่ทำให้พืชแข็ง,รงแรงหอมแดงสากัดเพื่อพันธุทุกทุก